5 สัตว์ที่มีพลังประสาทสัมผัสสุดโหด 1. ค้างคาวมองไม่เห็นในความมืด ค้างคาวก็ยังบินได้อย่างแม่นยำ เพราะมันส่งเสียงความถี่สูงออกมา แล้วฟังเสียงสะท้อนกลับมาคล้ายกับมีเรดาร์ส่วนตัว ทำให้ค้างคาวจับเหยื่อเล็กๆ ได้แม่นยำกลางคืนมืดสนิท 2. ฉลามไม่ได้อาศัยแค่ตา หรือจมูก แต่มันตรวจจับไฟฟ้าจากกล้ามเนื้อเหยื่อได้เลย แม้จะเป็นสัญญาณไฟฟ้าเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นฉลาม ก็รู้ทันทีว่ามีสัตว์กำลังซ่อนตัวอยู่ในทราย 3. อินทรี อินทรีมีสายตาคมที่สุดในบรรดานก มันมองเห็นชัดกว่ามนุษย์ถึง 4-5 เท่า สามารถจับตาเหยื่อเล็กๆ อย่างกระต่าย จากระยะเกือบ 2 กิโลเมตร ได้เหมือนเรามีกล้องซูมติดตา ตลอดเวลา 4. ช้างนอกจากจมูกยาวกับพลังมหาศาลช้าง ยังรับรู้แรงสั่นสะเทือน ผ่านเท้าได้ด้วย เวลามีช้างอีกฝูงเดินอยู่ไกลหลายกิโลเมตร มันก็รับรู้ได้ เหมือนมีระบบไวต่อแผ่นดินไหว ติดตัว 5. ผีเสื้อบางชนิด มีประสาทรับกลิ่นที่ไวอย่างเหลือเชื่อ มันสามารถรับกลิ่นตัวเมียได้จากระยะหลายกิโลเมตร เหมือนมีเรดาร์กลิ่นที่นำทางตรงไปหาคู่ ถ้าคุณเลือกได้ อยากได้ประสาทสัมผัสของสัตว์ตัวไหนที่สุด